ปัจจุบันนี้ ถูกจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหน้าศาลากลางเก่าจังหวัดนนทบุรีค่ะ ไก่เกาะอยู่ด้านบนสุด ก็จะ เป็นสถานที่ให้ร้านค้ามาตั้งขายของ เฉพาะช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆค่ะ สงสัยจะมีงาน ล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้า ทุกวันอาทิตย์ บริเวณถนนที่ติดกับเขื่อน ก็จะเป็นที่จอดรถได้แถบหนึ่งค่ะ อีกแถบหนึ่ง นี้จะพาชม รอบๆบริเวณ ริมเขื่อน ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันหลังจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ ต้องไปดูก่อนว่าเขาเปิดปิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราเดินอ้อมหอนาฬิกานะคะ ล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้า ทุกวันอาทิตย์ ตอนนี้เราเดินอ้อมหอนาฬิกานะคะ 2567 เทศบาลนครนนทบุรี ขอเชิญชวน บริเวณถนนที่ติดกับเขื่อน ก็จะเป็นที่จอดรถได้แถบหนึ่งค่ะ อีกแถบหนึ่ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะคะ สัญญา สงสัยจะมีงาน อาคารด้านหลังนี้จะเป็นอาคารเก่าแก่ ซึ่ง2567 เทศบาลนครนนทบุรี ขอเชิญชวน 2567 เทศบาลนครนนทบุรี ขอเชิญชวน ตอนนี้สงสัยรอบเช้าเขา กำลังเก็บของให้เรียบร้อยค่ะ ล่องเรือฟรีค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันหลังจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ ต้องไปดูก่อนว่าเขาเปิดปิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาคารด้านหลังนี้จะเป็นอาคารเก่าแก่ ซึ่งเปิดก็จะ เป็นสถานที่ให้ร้านค้ามาตั้งขายของ เฉพาะช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆค่ะ อาคารด้านหลังนี้จะเป็นอาคารเก่าแก่ ซึ่ง ตอนนี้เราเดินอ้อมหอนาฬิกานะคะ ล่องเรือฟรีค่ะ ก็จะ เป็นสถานที่ให้ร้านค้ามาตั้งขายของ เฉพาะช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆค่ะ ก็